โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรานั้นก็เปิดตัวใต้ทะเลเลยนะ ก็ Merry Christmas นะทุกคน ผ่านวันที่ยี่สิบห้ามาแล้ว ยังไงก็ตามตอนนี้ ใครมันมาเลื่อยไม้แถวบ้านกูวะ ตอนนี้เราก็กำลังสำรวจทะเลลึกอยู่นะครับ ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดติดติด ดูสิมีปลาประหลาดมากมายอ่ะ อืม ปลาแองเกอร์ เหมือนเจอซากโบราณแฮะ ซากโบราณใต้น้ำ โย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  แป๊บ แป๊บเลย ขอแป๊บเลย
I just started the
no โอเค ถ้าพวกคุณสังเกตก็จะเห็น เอออ้าวเฮ้ย น้ำจะเข้าเครื่องไหมเนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยก็จะเห็นนักดำน้ำด้านในด้วยนะก็คือชุดพวกนี้แหละ ผมเอาใส่ให้ ต่อไปเราต้องการไฟ ไฟ ไฟ ไฟฉาย ไม่เอาไฟฉายหรอก ไฟที่มันดีกว่า ไฟนี้ เอามาวางไว้ตรงนี้ จะลองกดล่องหนด้วย มันจะได้ไม่ไปรบกวนส่วนประสาท ผู้ที่อะไรกูเนี่ย ติด ติด โอเค กลับมา follow โอเค ทีนี้เราก็ลอง ลองดูสิ ปัง เออ อ้าว เฮ้ย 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 บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เอาไฟออกมาก่อน โอเค เรามีแสงสว่างแล้ว งั้นเราน่าจะลองติดไว้แบบนี้ เป็นแสงไฟนำทาง คนด้านในขอออกแล้วกันนะ follow สตาร์ทเครื่อง เรานั้นไม่รู้ว่าด้านล่างจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ ไฟดับ อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าความลึกมันจะเกินที่ น้ำมันจะต้านไหวฮะ เออเนี่ยความลึกเกินที่น้ำจะต้านไหวเหี้ยอะไรกูเนี่ย น้ำลึกเกินที่เดิมน้ำน้ำจะต้านไหว กูดีซากเรือดำน้ำนี่ปลาอะไรเนี่ย น่าจะพอไปต่อได้นิดนึง เอ๊ะ ทำไมไฟมันดับเองล่ะ เดี๋ยวนะ ไฟของเราใช้งานไม่ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวสิ จริงด้วยไฟใช้งานไม่ได้ บ้าเอ้ย เราต้องหาสิ่งของที่ใช้งานได้อย่างอื่น ขอหยุดเวลาแล้วก็ไปต่อแล้วกันนะ อุ้ย เดี๋ยวนะกูเจอปลาแปลกๆปลาแองเกอร์ แมงกะพรุนปลาหนอน ปลาเหี้ยอะไรเนี่ย ลึกมากเลย ไม่เจอก้นแล้ว งั้นขึ้นละ อุ้ย อย่า ขึ้นมาด้วยความเร็วเหนือแสง เป็นไงล่ะขึ้นมาด้วยความเร็วเหนือแสง อืม มันผิดปกติมากเลย อะไรเนี่ย อยากจะลองเอาเรือมาล่องดูนะ อืม
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห กระโดดย่ำกระหม่อมด้วย
โอเค เห็นกูก็ปิดแล้วไม่ใช่เหรอวะ เอาเมลอน วาง เมลอน วางเมลอน ไอ้เหี้ยเมลอนคอขาดบาดตาย เมลอน วาง วางได้สามตัว เอ้ยเพื่อนเรือเราแม่งโคตรเจ๋งเลยวะมาล่องกลางทะเลด้วยแง่นอยากรู้จังว่าในใต้น้ำลึกจะมีเหี้ยอะไร ลงไปกันรู้ ใต้น้ำลึกกูจะมีกูนี่ไง กูคือมนุษย์ปะการังแล้วกูก็จะฆ่ามึงอะ เอียจะ อีรับใช้มาเซลงมากับกูนี่มา เอ้ยน้ำเยี่ยอะไรน้ำเยี่ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยเรือกูเรือกู เรือกูคว่ำแล้วไอ้ ฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะพวกมนุษย์ เจอกูย่า ลากลงมาเด็กในน้ำเรียบร้อยแตกหนึ่ง อยากรู้อ่ะถ้าเอาไอ้เมลอนสูงเนี่ยมันไปขับรถขับเรือจะเป็นยังไงวะ ลองดูดิเรือ เรือ หนีบตีน เออ ฮู้ฮู้ ดูขามันดิ เรือถ้าเป็นเรือยังชีพเหรอ เราเดี๋ยวจะลองกับทุกอย่างเลย อันนี้มันลอยน้ำได้อยู่ ลองไอ้อันนี้มาวางไว้ แล้วก็ลองขึ้นมาโอ้โหเหี้ย <laughs> ยังขาเลยด้วยไอ้สัตว์ เออ ต่อไปก็เป็นเรืออันนี้ มันใหญ่อยู่มั้งไม่เป็นไรหรอก วาง เปลี่ยนตีน กูอยากรู้ เปิดออกมา น้ำเข้าเครื่อง มันไม่ปะการังมันอยู่บนบกไม่ได้ อ้าวเฮ้กูนึกว่ากูนึกว่ามันเป็นบก เออมันปะการังมันอยู่บนบกไม่ได้ กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเออกูลงน้ำกูรอด อืม นี่แหละบ้านของกู นี่บ้านของกูปลอมตัวเป็นปะการังยอด อึบ ได้ยินเสียงคลิปพี่แป้งไหม อยากถาม มนุษย์ปะการัง เอฟในปะการัง ก็ทำดีเทลดีมากเลยนะ แต่เดี๋ยวนะ กูว่ามันไม่ดีอย่างเลย What the fuck is that shit? โลมา โลมา เฮ้ย เฮ้ย ออกไป แต่กูก็อยากรู้อะถ้าหุ่นยนต์นี่ไปนั่งเรือ หุ่นยนต์นี่ไปนั่งเรือสามแบบอะ มันจะเป็นยังไง อย่าเพิ่งตกอีก สองแล้วก็สาม เอาละลองดู หุ่นยนต์ตัวแรกนั่งเรือ ตูดโผล่ หุ่นยนต์ตัวที่สอง นั่งเรือตูดโผล่ หุ่นยนต์ตัวที่สาม นั่งเรือ ตูดโผล่ แม่งตูดโผล่มันอะไรแล้วกันเฮียเฮียเบเบด เบเบด ตีกันตีกันเบเบดเบเบดเปียงเปียง เปียงเปียง เฮ้ย ไอ้หัวขาดแล้วไม่ใช่เหรอ คอขาดบาดตาย มันมี มีอันเนี้ย ไอ้พวกเนี้ย ชิ้นส่วนอะไรอะ ตรงไหนวะนี่ไง อะไรรถอะ อะไรรถเหี้ย ใส่รถจริงดิ โอ้โหเหี้ยอันนี้อะไรอะลองโยนลงน้ำ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เรือน้ำเหรอ เดี๋ยวนะ เราต้องลอง แคม Activate ได้ปะ เปิด เปิด โอเค ได้แล้ว ทีนี้เรานั้นก็ให้กล้องลงไป ลงไปใต้น้ำลึก เดี๋ยวนั้นจะมอบหน้าที่ให้เจ้าอานาคิน ลงไปซะ ลงไป ถึงในจุดที่มันแบบไม่มีอะไรแล้ว คือแบบหมายถึงจุดที่มันแบบเป็นที่มืดแบบไม่มีเกาะแล้ว เพราะว่าพื้นที่ที่มันมีเกาะแบบเนี้ย เพราะพื้นที่แบบเนี้ย เดี๋ยวนะ รูปปั้นอะไรเนี่ย ทางตัวเกมเขาเพิ่มลงมาเหรอ เป็นซากอารยธรรมจริงด้วย จะต้องเอาลงไปให้ลึกๆฮะ ต้องแบบลึกมากแบบมองไม่เห็นที่อะไรแล้วอะ แบบตรงเนี้ย มันถึงจะแบบไม่มีอะไรเลย โอเค ขึ้นไปก่อน วิธีการขึ้นไปแบบเร็วที่สุดคือต้องทำแบบนี้ อืม follow แล้วก็ความเร็วเหนือแสง ถึงละ ไหนดูหน่อยสิโอ้ไม่มีสัญญาณ เฮ้ย ลงไปลึกขนาดนั้นมันกล้องพัง กล้องพัง ไม่ แบบโถ
The bandit is the
เอาโอเคกลับมาละ ก่อนที่จะปิดคลิป ก่อนที่จะปิดคลิป Merry Christmas จัดตั้งนานเนี่ย เป็นภาพแบบสตาร์ฟไว้ เป็นไงล่ะ skill การจัดของผม ก็นะ ก่อนจะจากลาก็ Merry Christmas กันหน่อย อีกไม่นานก็ Happy New Year แล้ว ก็นะ Merry Christmas เป็นภาพที่กำลังจัดต้นไม้คริสต์มาส เอาของขวัญกำลังจะมาวาง แล้วก็มีคนนั่ง แล้วดูดินี่คนคุมงาน <laughs> เป็นยังไงล่ะ แต่งตัวกันอย่างดี มีชุดเอลฟ์ด้วยคนหนึ่ง ฮ่าฮ่า เป็นยังไงล่ะ ก็นะ อยากจะจากลาแล้ว ก็ก็นะ รอปีใหม่ น่าจะใช้เวลาทำคลิปนานอยู่ อ้อลืมบอกไป คลิปนี้ทำตอนวันที่ วันที่ คลิปนี้ทำวันที่ยี่สิบสี่ มา มาลงวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็นะ ก็ตามที่สคริปต์ไว้เลย ก็ว่าจะทำ ก็ว่าจะลงวันที่ยี่สิบห้าแหละ แต่ก็ลืมลงก็เลยมาลงวันที่ยี่สิบเจ็ด ประมาณนั้นเลยนะ อันนี้ก็ภาคย้อนหลังอีกที ในคลิปเนี่ยก็จะเป็นแค่การรีวิวนู่นนี่นั่นนะนะ ที่จริง อัน อันนี้ที่จัดเนี่ย จะจัดตอนวันที่ยี่สิบห้านะ แต่ไอ้ภาพที่มันเป็นแบบไปสำรวจใต้ท้องทะเลคือถ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็มาตัดต่อรวมกัน แค่นี้ด้วย แค่นั้นเลยเว้ย เย้ บ๊ายบาย